ได้พระเอกนางเอกตัวใหญ่เลยรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็อเล็กกับ
อันนี้บูลลี่ป่ะฮะ
ไม่ใช่หมายชื่อมีชื่อเสียงชื่อเสียงดังตัวหยงตัวใหญ่อะไรกัน
ก็คือในเรื่องต้องเป็นสามคนนี้เท่านั้นในประเทศไทย
เออ
ต้องเป็นสามคนนี้เท่านั้นในประเทศไทย ซึ่งหาคนอื่นมาเล่น หนังจะออกมาไม่ได้แบบนี้
เออ
ดีกว่านี้
ฮะ
ดีกว่านี้
ไม่ใช่สู้นี้ไม่ได้ เพราะว่าเฉพาะคนนี้คนเดียวเดี๋ยวเข้าไปดูในโรงแล้วจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
มีอะไรเด็ดๆในหนังเรื่องนี้
ก็เด็ดทุกตอนนะฮะ คือบอกซะก่อนดูหนังเสร็จนักข่าวหรือเพื่อนๆ หรือคนที่อยู่ในนี้ ที่จะเป็น FC หรือไม่ FC ที่วันนี้ได้ดูหนัง
ครับ
ถ้าหนังออกมาแบบใดให้รีวิวแบบนั้น ไม่ชอบด่าเลย แล้วด่าเฉพาะลุงลงเนี่ยให้หนักเลย โพสต์ด่าเลยโพสต์ด่าเลย
ใช่ครับ
แต่ถ้าชอบช่วยรีวิวไปในทางที่ท่านชอบด้วย
โอ้โห
โอเค
เอาแบบตามสบาย
ทีนี้ถ้าเกิดเขาด่าเนี่ยเขาไม่ได้ด่าแค่ลุงลงเขาผ่านไปด่าลูกลุงลงด้วยครอบครัวเราอะไรเงี้ยเรามีการคุยกันก่อนไหม
ได้ไหมลูกได้ไหม
ให้ด่าแค่พ่อก็พอค่ะ
ผมบอกปลายทางให้จตุรงค์_p
ยังไงฮะ
ใน Instagram ลุยได้เลยเต็มที่
อ๋อ
ถ้าออกมาแล้วไม่ถูกใจนะ ไม่ถูกจริตท่านนะลุมถล่มเลย
อ่า
เออ
แต่ถ้าดีชอบถูกใจ ถล่มเลยถล่มแบบตามที่ท่านดูเลยดีกว่า
เออรีวิวอ่ะ
นี่ผู้กำกับเขาแบบหมายถึงว่าพี่ลงอ่ะกล้าการันตีงั้นต้องถามนักแสดงเพิ่ม
นักแสดงเนี่ย
ว่าคุณจะโดนหรือไม่โดนฮะสำหรับเรื่องนี้
ไม่ใช่นะนักแสดงว่าแต่ละคนเนี่ยรับบทเป็นอะไร character อะไรบ้างอ่ะพี่อเล็กถือไมค์แล้ว
ครับ
ครับ
คุณกับพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาไทยปะเนี่ยจะต้องสัมภาษณ์เขาปะ
ไม่น่าพูดขนาดนั้นลุงลงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าพูดขนาดนั้นแบบ
ทำไม
พูดเกินไปเหรอ
มั่นใจอ่ะมั่นใจมาก
มั่น ภัยความมั่น
ทำหนังมันก็ต้องมั่นใจ
แสดงว่าพี่ลงมั่นใจในผลงานไง
คุณเนี่ยคนพวกนี้ยังไม่ได้ดูไงแต่เราสามคนน่ะดูแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมไมเปิ้ล
เออ
มั่นใจไหม
มั่นใจ
อ่ะอเล็กล่ะอเล็กรับบทเป็นอะไร
ครับครับ
character คุณในเรื่องเป็นยังไง
แล้วบทเป็นตัวเฮียคุ้งครับผมตัวเฮียนะ
ตัว
ตัวเฮียคือพี่ชายคนโตอะไรอย่างนี้ตัวเฮียคุ้งครับผมเป็นหัวหน้าพรรคกระทิงสู้ครับผมซึ่ง
อ๋อตัวเฮีย
มันมาถึงวันนี้แล้วเพราะอยู่บนนี้แล้วผมไม่อยากพูดอะไรเยอะเลยอ่ะ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนรอเข้าไปดูเองครับผม
นี่ซึ่งใครมีบัตรแล้ว2
เออ
ทุ่มตรง
ครับ
รับชมได้ที่โรงภาพยนตร์วันนี้รอบกาล่าเลย
ครับ
ค่ะน้อง
ครับผม
นะฮะ
มิ้นท์ล่ะน้องมิ้นท์รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นกี้ค่ะ เป็นเด็กที่
เป็นสกอยปะ
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นฮะน้องมิ้น
เป็นกี้เป็นเด็กที่ดวงซวยตั้งแต่เกิดค่ะ
ดวงสวยตั้งแต่เกิด
ค่ะแล้วก็อีกบทหนึ่งรับบทเป็นจิงจูเป็น ตัวเจ้
อ่า
อาดาดีใช่
อืม
เขาเป็นคนดวงสวยที่หน้าสวยมากเลยเนาะ
ใช่
คือหน้าเขาแบบไม่ต้องไปทำอะไรเลยอันนี้น่าอิจฉาแบบ
ทำไมก็หน้าเขาธรรมชาติไงคุณต้นหอม
สวยอะ
รอบหน้าคุณสามารถเอาหน้าเขาเป็น reference ได้ฮะ
หมอคะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ พี่มาร์ทอะพี่มาร์ท
พี่มาล่ะ
ครับ
และรับบทเป็นอะไร
ผมรับบทเป็นอาไถ่ครับ แต่ว่าเปิดมาไถ่เนี่ยตายอ่ะต้นเรื่องแล้วก็เลยกี้เนี่ยก็เลยมาอยู่ในร่างไถ่
ค่ะ
ก็เลยแบบร่างกายเราก็เป็นอาไถ่แต่ว่าจิตใจก็เป็นแบบเป็นอีกี้เป็นผู้หญิง
ไหนลองพูดแบบอีกี้ซิสมมติว่าตอนนี้เรามีกี้สิ
ไปรอดูในโรงได้ไหม
โอ้ยนิดนึงก็ไม่ได้เลย
มันก็ต้องเพราะว่าถ่ายเสร็จมา
มันอยู่บนเวทีขนาดนี้มันก็ต้องนิดนึงแล้ว
อะไรอ่ะ
โชว์เป็นคนไม่ได้
อ่ะ งั้นมาคุยกับกี้เด็กมาคุยกับใคร ยังไง
แบบว่า ผู้กำกับคะ
นอกจากทะเลาะกันในกองมาทะเลาะบนเวทีวันนี้อีกเหรอ
มีอยู่วันหนึ่งเกือบต่อยกัน
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ในเรื่องเกือบเหลืออีกนิดเดียวแหละ ลุงกระโดดห้ามไม่ทัน
เราไม่ต้องเข้าไปหรอกเดี๋ยวเราจะโดนด้วยพี่จิ้มค่ะพี่จิ้มรับบทเป็นอะไรเรื่องนี้
ในเรื่องเนี่ยผมเป็นกุญแจไข สู่อดีตกับปัจจุบัน แล้ว
เล่นเป็นกุญแจเหรอฮะ
เล่นเป็นกุญแจ
หมายถึงความหมายเปรียบเปรยว่าเป็นเสมือน
เป็น key man คนสำคัญ
ให้เกียรติชุดพี่จิ้มหน่อยพี่เล็กถาม
เป็นนักแสดงคิวเดียวแล้วก็ต้องโกนหัวด้วย
โอ้โห งานหนักเลย
งานหนักเลยแล้วก็ที่เหลือต้องไปทุกคิวแล้วก็เสิร์ฟน้ำดูแลผู้กำกับดูแลนักแสดงในกอง
ก่อน
ชีวิตตกต่ำ
ก่อนที่หนังจะฉายนะฮะเข้าโรงไหนนะฮะเอาตั๋วไปให้มันดูนะฮะมันจะพาท่านไปนั่ง
อ๋อนี่คือคนชิงตั๋วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่คนเดียวที่จะดูแลท่านอ่ะนี่เดินตั๋วสองคนฮะ
โอ้โห
โอเคเข้าใจตรงนี้นะ
ค่ะพี่ธงค่ะพี่ธง
พี่ธงธง
ธงธงจะไม่พูดเรื่องหนังครับอ่ะเอาไม้ให้เขา
ดูชุดเขาก่อนนะ
วันนี้พี่ธงมาคนละลุคกับที่เราเคยเห็นนะฮะ
วันนี้คงพูดเรื่องหนังไม่ได้บังเอิญว่าวันนี้เป็นวันครูก็เลยปกติให้เขาที่บ้าน
ตามธรรมดาทุกปีผ่านมา10 ปีเขาไม่เคยเว้นเลยแต่วันนี้เราก็หาว่าอีธงทำไมไม่ติดต่อมาอ๋อมันรอมาให้บนเวที
โอ้ย
เป็นวันครู
เขาจะให้ทุกปีอวยพรให้หนังได้พันล้านนะ
ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไร
รับเรื่องนี้เล่นเป็นผู้ชาย
จริงเหรอ
เป็นผู้ชาย
เรื่องนี้ไม่ได้เล่นเป็นผู้หญิงเลยและที่สำคัญเล่นเป็นอาแปะ
ที่เราเห็นหัวละล้าน
หัวละล้านแต่ง4 ชั่วโมง และอากาศร้อนเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงกาวกัดหัวไปด้วยตอนทุกวันนี้ไม่มีผมแล้วนะ
อันนี้มาเล่าหรือมาระบายออก
มาระบาย เขาบอกว่ามึงเล่นเป็นผู้ชายได้มึงเป็นผู้ชายได้
ลืมคำว่ากระเทยไปเลยห้ามหลุดด้วยแต่ถ่ายไปถ่ายมาอีดอกหลุดอยู่ฉากหนึ่ง
ทำไมอ่ะเป็น
มันหลุดละหลุดกระเทยอ่ะก็เลย
อย่า spoil หยุด spoil ได้แล้วเนี่ยชอบ spoil เป็นผู้กำกับแท้ๆเนี่ย
เขาเอานักแสดงแต่ละคนนะมาจับมาพลิกบทบาทหมดเลยนะ
ใช่
ลงอ่ะ
ใช่เลยนะ
พี่นุ้ยจ๋าพ่อนุ้ยเล่นอะไรคะ
ก็เป็นสามเท่าอยู่ในนี้นะครับมีอาธงนะครับแล้วก็น้องวุฒิแล้วก็พี่นุ้ยนะครับก็ต่อจากน้องมิ้นน้องมาร์สอเล็กน้องมิ้นน้องมาร์สอเล็กนี่เข้าตัวเดินเรื่องพี่สามคนไปเดินเล่น แล้วก็เดินเล่าเรื่องไปอยู่นั่นนะเดินไปเดินมา
แหมสุดยอดจริง
อะไรลูก
ขอหนึ่งเพลงได้ไหม
อะไรนะ มันใช่ไหมเวลาเนี้ย
ติดตามได้ในไลฟ์สดแล้วกันนะ
ในไลฟ์สดอ่ะเชิญเลยครับ
พี่วุฒิก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเหมือนกัน
ใช่ครับผมเป็นหนังเรื่องที่3ที่ลุงลงเขามอบให้เขาบอกมาว่ามึงต้องไปทำผมขาวนะก็กัดผมซะโหหนังหัวแบบเปิดเลยพอมาถึงปุ๊บพี่ธงสบายๆเลยเอาวิกใส่แล้วก็เล่นได้เลย
จบเหมือนเราโดนหลอกไป
ใช่จ้ะ
น้องแอลวันนี้สวยมากในเรื่องเราเล่นเป็นอะไรคะ
คุณพ่อมาด้วยนะพ่อกรุงศรีวิไลมาด้วยนะครับ
เอาคุณพ่อมาอยู่ด้านบนเหรอ
ค่ะก็เรื่องนี้ก็พลิกบทบาทค่ะจากนางสาวนักบูที่อยู่แต่ฉลองภักดีวิจิตรนะคะก็พลิกเป็น ตัวแม่อยู่ในโรงน้ำชาอย่างงี้นอกจากมีความเฮฮาแล้วก็ยังมีความเซ็กซี่อยู่ที่นี่นะคะ ก็ติดตามได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะน้องพีล่ะน้องพี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพี
สวัสดีครับก็ในบท ในเรื่องรับบทเป็นอาตงครับก็เป็นหนึ่งในลูกน้องของพรรคกระทิงสู้นี่แหละครับก็จะอยู่กับสามเท่าเป็นหลัก
หลายคนอาจจะจำไม่ได้เคยดูหนังเรื่องโกยทะโยมไหมครับ
เคย
นี่พระเอกหนังเรื่องโกยทะโยม
ครับสวัสดีครับ
น้องพีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
หลายคนอาจจะจำไม่ได้ครับ
พี่ใบเฟิร์นเล่นเป็นอะไรคะ
ของเฟิร์นนี่ต้องไปดูในโรงค่ะอันนี้เป็นตัว secret อยู่ในโรง
อ๋อเหรอห้ามบอก
บอกไม่ได้ในโรงจะเป็นเล่นเป็นอะไรทำหน้าเหวอทำไมอ่ะ
ไม่ได้หน้าเหวอตาแข็ง
ไม่ใช่
ตกใจไม่เคยเห็นลูกสาวแต่งตัวแบบนี้ไง
อ๋ออุ้ยแต่มันอยู่กับผู้ชายมันแต่งนี้ละพ่อมันจะถอดเสื้อข้างนอกอ่ะขอโทษค่ะ
เวลาอยู่ผู้ชายกูก็ไม่ได้อยู่คนเดียวกูก็อยู่มึงด้วยไง
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อจัดการเองมึงเป็นเหี้ยอะไรฮะ
คุณพ่อ เกรงใจผู้ใหญ่ข้างหน้า
ขอโทษค่ะ
เรื่องในครอบครัวค่ะเพราะว่าเขาเคยได้กันสองคน
ใช่ค่ะสองสามรอบ
ก็คือในเรื่องเล่นเป็นอะไรต้องเข้าไปดูค่ะเป็นแบบว่า
เป็นตัวความลับ
เป็น secret นิดนึงเป็น secret นิดนึงแต่ว่ามาตั้งแต่หัวเรื่องเลยไม่รอไม่นาน อ่ะขอพี่นุ้ยหนึ่งเพลง
ไม่ต้องพี่เจี๊ยบปิดท้ายที่พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบรัตยาครับ
พี่เจี๊ยบนอกจากเดินตัวหนังวันนี้แล้วในเรื่องเรารับบทเป็นอะไรพี่
ถึงเวลาเจี๊ยบจริงแล้วก็คือพอเจี๊ยบนู้นก็ เจี๊ยบนี้ก็สะดุ้งทุกทีเหมือนกัน
แล้วเขารออยู่เขารออยู่
เล่นเป็นแม่ของน้องกี้ค่ะซึ่ง เป็นคนปักจัดแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะซวยอะไรนักหนาเดี๋ยวเจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บจนชินนะคะสงสัยจะมีผัวผิดนะคะผัวในเรื่องอะค่ะ ประมาณนี้
ผมเล่นเป็นผัวเขาครับ
เอาเป็นว่าที่เหลือให้ไปติดตามความสนุกสนานในโรงภาพยนตร์แล้วกันนะครับ
แต่วันนี้เหล่าบรรดานักแสดงการันตี